สำรวจวีรเวร ที่ไม่ใช่วีรกรรม BHQ องครักษ์ประจำตัวฮุนเซน เหตุใด Bodyguard Headquarters หรือ BHQ ของกองทัพกัมพูชา จึงได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังที่อยู่ในฐานะองครักษ์ประจำตัวของตระกูลฮุน จึงมีความแตกต่างหรือพิเศษมากกว่ากองทหารโดยทั่วไป
No!
จนกระทั่งได้รับการขนานนามว่าเป็นกองทหารระดับอีลิทของประเทศกัมพูชา และที่ผ่านมา BHQ มีต้นกำเนิด พัฒนาการ และเกียรติประวัติในการทำสงคราม จนเป็นที่น่าครั่นคร้ามสำหรับกองทัพไทยที่กำลังทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยชาติจากผู้รุกรานมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราลองไปสำรวจข้อมูลต่างๆ ที่อาจนำไปสู่การแสวงหาคำตอบอันน่าสนใจนี้ด้วยกัน กำเนิด BHQ อ้างอิงจากบทวิเคราะห์ของดร.คาร์ไลน์ อารันเทเยอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และเคยเดินทางมาศึกษาในประเทศไทย เวียดนาม และลาว ในปี 2010 ระบุว่า ฮุนเซนซึ่งอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาณเวลานั้น ได้ออกพระราชกฤษฎีกา ก่อตั้งกองกำลัง Bodyguard Headquarters หรือ BHQ ในปี 2009 โดยพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวระบุว่า BHQ เป็นหน่วยที่ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี และไม่ได้อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกองทัพแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา หรือ RCAF แต่อย่างใด สำหรับภารกิจของ BHQ ซึ่งแยกตัวออกมาจากกองพลน้อยที่ 70 ซึ่งระบุไว้ในพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวคือ
No!
เป็นหน่วยองครักษ์ที่ได้รับมอบหมายภารกิจคุ้มกันนายกรัฐมนตรีและครอบครัวบุคคลระดับสูงในรัฐบาลกัมพูชา และคณะผู้แทนจากต่างประเทศที่เดินทางมาเยือนกัมพูชา ตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย โดยมีกระทรวงกลาโหมและ RCAF คอยให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ การฝึกกำลังพล รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ขนาดกำลังพล BHQ อ้างอิงจาก The Military Balance ซึ่งจัดทำโดยสถาบันยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ หรือ IISS ในปี 2009 คาดการณ์ว่า BHQ น่าจะมีขนาดกำลังพลประมาณ 4 กองพัน อย่างไรก็ดีการที่กองทัพแต่ละประเทศมีการกำหนดขนาดกำลังพลต่อกองพันไม่เท่ากัน รวมถึงแบบสอบถามเรื่องขนาดกำลังพลต่อกองพันของ IISS ถูกปฏิเสธที่จะให้คำตอบจากกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ทาง IISS จึงได้คาดการณ์ตัวเลขของกำลังพล BHQ จากการที่กองทัพในประเทศต่างๆส่วนใหญ่มักมีการจัดขนาดกำลังพลต่อกองพันอยู่ที่ประมาณ 600-1,500 นาย จึงทำให้คาดการณ์ได้ว่า BHQ หรือในชื่อเดิมคือกองพลน้อยที่ 70 นั้น น่าจะมีกำลังพลในสังกัดตั้งแต่ 2,400 ถึง 6,000 นาย ทั้งนี้ในกรณีที่ BHQ มีขนาดกำลังพลในสังกัดมากถึง 6,000 นายจริง นั่นจะเท่ากับว่า BHQ มีขนาดกำลังพลใกล้เคียงกับหน่วย US Secret Service ที่มีขนาดกำลังพลประมาณ 6,500 นาย ซึ่งแยกเป็น Special Agents ประมาณ 3,200 นาย เจ้าหน้าที่คุ้มกันในเครื่องแบบ 1,300 นาย และเจ้าหน้าที่สนับสนุนด้านเทคนิคและธุรการอีก 2,000 นาย อย่างไรก็ดี สิ่งที่แตกต่างไปจากหน่วยคุ้มกันผู้นำประเทศอื่นๆ ก็คือ
No!
BHQ มีอาวุธสงครามอันน่าเกรงขาม อย่างเช่น รถถัง เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง หรือ MLRS รวมถึงอาวุธสงครามไฮเทคต่างๆ ซึ่งน่าจะเกินไปกว่าความจำเป็นปกติที่หน่วยอารักขาผู้นำประเทศ หรือหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายทั่วๆไปควรมี BHQ กองทัพอีลิท อ้างอิงจากรายงานของ BBC เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งอ้างอิงแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยตัวระบุว่า กองกำลัง BHQ แตกต่างจากกองทัพกัมพูชาทั่วไป เนื่องจากมีอาวุธที่ทันสมัย และได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
No!
และเมื่อใดก็ตามที่รัฐบาลกัมพูชา มีการจัดซื้ออาวุธหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ BHQ จะได้รับการพิจารณาให้ได้รับอาวุธและเทคโนโลยีเหล่านั้นเป็นลำดับแรกทันที ในขณะที่กองทัพแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา หรือ RCAF นั้น ปัจจุบันยังคงใช้อาวุธที่ล้าสมัย เว้นเสียแต่ในกรณีที่ได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธจากรัฐบาลจีน อย่างไรก็ดีแหล่งข่าวคนดังกล่าวของ BBC ไม่สามารถระบุได้ว่าปัจจุบันกองทหารระดับอีลิทนี้มีขนาดกำลังพลมากน้อยแค่ไหน เนื่องจากไม่เคยมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ดีเป็นที่น่าสังเกตว่า BHQ มีการเปิดรับสมัครคนจำนวนมากเข้าหน่วยทุกปี ปัจจุบันมีรายงานว่าที่ตั้งของกองบัญชาการ BHQ อยู่ที่เมืองตาขะเมา จังหวัดกันดาร ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากกรุงพนมเปญไปทางใต้เพียงประมาณ 10 กิโลเมตร ทั้งนี้หากอ้างอิงจากบันทึกของสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศเวียดนาม โดยเอกอัครราชทูตชาลส์ ไวนิง เมื่อปี 1995 ระบุว่าฮุนเซนมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวเอง ด้วยเหตุนี้จึงมักเลือกเดินทางไปพร้อมกับกองกำลังองครักษ์ส่วนตัวอย่างน้อย 60 คน ซึ่งมากกว่าผู้นำทางการเมืองของกัมพูชาคนอื่นๆในเวลานั้น ด้านเซบาสเตียน สแตนจิโอ สื่อมวลชนผู้คร่ำวอดการรายงานข่าวในภูมิภาคอาเซียนมาอย่างยาวนาน รวมถึงเขียนหนังสือที่มีชื่อว่าฮุนเซน Cambodia ระบุว่านับตั้งแต่ปี 1996 ซึ่งเป็นช่วงที่ฮุนเซนกรุยทางสู่อำนาจเป็นต้นมา กองกำลังที่ทำหน้าที่อารักขาฮุนเซนค่อยๆเพิ่มกำลังพลมากขึ้นเรื่อยๆ โดยกองกำลังนี้น่าจะมีกำลังพลมากกว่า 1,000 นาย อีกทั้งยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างรถถัง รถหุ้มเกราะ และเฮลิคอปเตอร์ไว้ใช้งานด้วย ขณะเดียวกันสื่อมวลชนรายนี้ยังระบุเพิ่มเติมอีกว่า บรรดากองกำลังที่ทำหน้าที่อารักขาฮุนเซนนั้น จะได้รับค่าตอบแทน 300 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน หรือประมาณ 9,721 บาท ในขณะที่ทหารกัมพูชาโดยทั่วไป จะได้รับเงินเดือนเพียงประมาณ 13 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 421 บาทเท่านั้น วีรกรรมการรบ BHQ ในปี 2014 ฟิล โรเบิร์ตสัน รองผู้อำนวยการ Human Rights Watch ประจำเอเชีย เคยให้สัมภาษณ์ถึงวีรกรรมของกองพลน้อยที่ 70 หรือในชื่อปัจจุบันคือ BHQ เอาไว้ว่า ในช่วงยุค 80 หลังสิ้นสุดอำนาจของฝ่ายเขมรแดง กองพลน้อยที่ 70 ได้รับคำสั่งให้จับกุมฝ่ายตรงกันข้ามทางการเมืองของรัฐบาลกัมพูชา ในกรุงพนมเปญหลายต่อหลายคน และในจำนวนนี้ส่วนใหญ่มักถูกจับซ้อมทรมาน เพื่อให้รับสารภาพว่าเป็นเขมรแดง ขณะที่ในช่วงปี 1991 หลังมีการทำข้อตกลงสันติภาพปารีส กองพลน้อยที่ 70 ยังได้รับคำสั่งให้ทำหน้าที่ปราบปรามการชุมนุมประท้วงของขบวนการนักศึกษาที่ต่อต้านการทุจริตของรัฐบาลกัมพูชาอย่างรุนแรง รวมถึงในช่วงหลังการเลือกตั้งภายใต้การดูแลขององค์การสหประชาชาติเมื่อปี 1993 ที่นำไปสู่การใช้กำลังเข้าชิงอำนาจของฮุนเซนต่อเจ้านโรดมรณฤทธิ์ซึ่งเป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้งในบั้นปลายนั้น กองพลน้อยที่ 70 ยังถูกใช้เป็นหัวหอกหลักในการกัดกร่อนอำนาจฝ่ายตรงกันข้าม หรือแม้กระทั่งเข้าปลดอาวุธหน่วยองครักษ์ที่ทำหน้าที่สนับสนุนเจ้านโรดมรณฤทธิ์จนเป็นเหตุให้พระองค์จำเป็นต้องเสด็จออกนอกประเทศเพื่อความปลอดภัยในที่สุดด้วย ขณะเดียวกันในปี 2007 องค์กรเพื่อสิ่งแวดล้อมที่เคยทำงานร่วมกับรัฐบาลกัมพูชายังเคยเขียนรายงานกล่าวหาว่ากองพลน้อยที่ 70 ซึ่งมีความภักดีต่อฮุนเซนเป็นอย่างยิ่ง มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการส่งออกไม้อย่างผิดกฎหมาย ไปให้กับนายทุนรายใหญ่ทั้งในและนอกประเทศ ที่มีสัมพันธ์อันดีกับผู้นำตลอดกาลของชาวเขมร รวมถึงยังลักลอบนำเข้าสินค้าอย่างผิดกฎหมาย เพื่อหาเงินทุนมาหล่อเลี้ยงกองกำลังของตัวเองด้วย เกียรติประวัติผู้นำ BHQ ผู้บังคับบัญชาของ BHQ ในปัจจุบันคือพลเอกฮิง บุนเฮียง ซึ่งได้ชื่อว่าภักดีต่อตระกูลฮุน 100% จากการที่มักกล่าวต่อสาธารณชนอย่างเปิดเผยอยู่เสมอๆว่าจะขอรับคำสั่งจากฮุนเซนเท่านั้น ซึ่งนอกจากจะถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกวาดล้าง ซ้อมทรมานกับฝ่ายต่อต้านฮุนเซนหลายต่อหลายคนแล้ว เขายังถูกกล่าวหาด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่คนร้ายปาระเบิดมือเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านฮุนเซนจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง 16 ศพ และได้รับบาดเจ็บอีกถึง 150 คน ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นเป็นชาวอเมริกันในเดือนมีนาคมปี 1997 ด้วย จนกระทั่งถูกรัฐบาลสหรัฐประกาศคว่ำบาตรด้วยการใช้พระราชบัญญัติความรับผิดชอบต่อสิทธิมนุษยชนสากล ซึ่งมีบทลงโทษทั้งอายัดทรัพย์สินและห้ามเดินทางเข้าสหรัฐในเดือนมิถุนายนปี 2018 ด้วย อย่างไรก็ดีนอกจากพลเอกฮิง บุนเฮียงจะไม่เคยถูกดำเนินคดีในข้อหาใดๆในประเทศกัมพูชามาจนถึงปัจจุบันแล้ว ในทางตรงกันข้ามฮุนเซนยังได้ปูนบำเหน็จให้พลเอกฮิง บุนเฮียงดำรงตำแหน่งระดับสูงในกองทัพ รวมถึงพยายามลบล้างมลทินลูกน้องคนสำคัญเรื่อยมา ด้วยการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาสูงสุดของพระสงฆ์ระดับสูงในประเทศกัมพูชาถึง 4 รูปในปี 2020 ทั้งๆที่เจ้าตัวไม่เคยผ่านการบวชเรียนมาก่อนแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้นฮุนเซนยังออกตัวแรงแทนลูกน้องคนสนิทด้วยว่าการที่สหรัฐทิ้งระเบิดสังหารชาวกัมพูชาหลายล้านคนในยุค 70 นั้น ไม่ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรืออย่างไร